สวัสดีครับสวัสดีค่ะรับชมขา่าวภาคข้าช่อง7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระกนิษิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรโครงการแหล่งกําเนิดโฟตอนพลังงานสูงสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูงก่อนสเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย ที่13เมษายน2568เวลา9นาิกา15นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารห้องปฏิบัติการโครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูงชานกรุงปักกิ่งศาสตราจารย์เฉาจวิ้นผู้อำนวยการสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูงเฝ้าทูลละอองประบาทรับสเสด็จ ทรงฟังสรุปว่าแหล่งกําเนิดโฟตอนพลังงานสูงเป็นชื่อเรียกเครื่องผลิตแสงซิงโครตอนรุ่นที่4ซึ่งเป็นรุ่นที่ก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในปัจจุบันเริ่มใช้งานเมื่อปลายปี2567วัตถุประสงค์เพื่อการวิเคราะห์ตรวจหาคุณสมบัติของวัสดุในระดับอะตอมและโมเลกุลที่จะนําไปใช้ในการผลิตยาทางการแพทย์การปรับปรุงพันธพืชและสัตว์เศรษฐกิจการแปรรูปอาหารและผลผลิตการเกษตร การวิเคราะห์โครงสร้างของวัตถุโบราณและโบราณสถานเป็นต้นสิงโครตรอนเป็นคำภาษาอังกฤษหมายถึงอุปกรณ์ขนาดใหญ่ราวสนามฟุตบอลที่สามารถเร่งอิเล็กตรอนให้มีความเร็วใกล้ความเร็วแสงในท่อสุญญากาศวงกลมเมื่ออิเล็กตรอนเปลี่ยนทิศทางไปตามแนวโค้งของท่อสุญญากาศเนื่องจากถูกสนามแม่เหล็กบังคับ มันจะปลดปล่อยแสงที่สว่างมากหรือนั่นคือมีกำลังและความเข้มสูงมากออกมาเรียกว่าแสงซินโครตรอนซึ่งจะถูกลำเลียงแยกออกไปจากท่อสุญญากาศวงกลมออกไปใช้งานทางวิทยาศาสตร์ในการวิเคราะห์คุณสมบัติระดับอะตอมและโมเลกุลของวัสดุดังกล่าวมาแล้วนับตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเรื่องผลิตแสงซินโครตรอนได้พัฒนาให้ก้าวหน้าจากรุ่นที่1จนถึงรุ่นที่4รุ่นที่1เกิดขึ้นราวยุคป,ปี1950 พลังงานอ e ิเล็กตรอนราว1จิกะอิเล็กตรอนโวลเป็นรุ่นที่สร้างเพื่อวัตถุประสงค์ของการวิจัยทางฟิสิกส์อนุภาคแต่นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีแสงซิงโครตรอนเกิดขึ้นด้วยจึงแยกแสงนี้ออกมาไปใช้งานได้รุ่นที่2ราวยุคป,ปี1970พลังงานอ e ิเล็กตรอนราว1 2จิกะอิเล็กตรอนโวลรุ่นนี้สร้างเพื่อผลิตแสงซิงโครตอนโดยเฉพาะและใช้วงแหวนกักเก็บอ e ิเล็กตรอนในการผลิตแสงซิงโครตรอนก่อนนำไปใช้งาน รุ่นที่3ราวยุคป,ปี1990พลังงานอิเล็กตรอนมากกว่า3กิกะอิเล็กตรอนโวลต์เมื่อนักวิทยาศาสตร์เริ่มพบว่าแสงสิงโครตรอนที่ปลดปล่อยออกมาเนื่องจากการเลี้ยวโค้งของอิเล็กตรอนในวงแหวนกากเก็บอิเล็กตรอนในรุ่นที่2นั้น ยังสามารถทำให้สูงขึ้นไปได้อีกหากนำอุปกรณ์แทรกซึ่งเป็นแม่เหล็กไปวางไว้ในวงแหวนกัะเก็บอิเล็กตรอนทำให้อิเล็กตรอนเมื่อผ่านเข้าไปในสนามของแม่เหล็กนี้จะเปลี่ยนทิศทางซิกแซกไปมาส่งผลให้แสงสิงโครตรอนเข้มก้นขึ้นไปอีกแล้วรุ่นที่4เป็นรุ่นปัจจุบันล่าสุดของโลกดังเช่นเครื่องแหล่งกำหนดโฟตอนพลังงานสูงของจีนเป็นต้น พลังงานอ e ิเล็กตรอนราวกจิกะอิเล็กตรอนโวรุ่นนี้ให้ความเข้มข้นของแสงสิงโครตอนมากกว่า10เท่าของรุ่นที่3โดยการใช้สนามแม่เหล็กบีบล่ามอ e ิเล็กตรอนให้เล็กลงไปอีกส่งผลให้จำนวนโฟตอนต่อนหนึ่งหน่วยพื้นที่ใน1วินาทีสูงขึ้นไปตามต้องการประการที่2คือพยายามทำให้แสงที่ผลิตได้มีความถี่เดียวกันและอยู่ในเฟสเดียวกันให้มากที่สุด ประการที่3คือแสงที่ผลิตมีลักษณะเป็นห่วงอยู่แล้วก็พยายามทําให้ห่วงนั้นแคบลงไปอีกสมรรถนะทั้ง3ที่กล่าวมานี้ทําให้แสงสิงโครตอนรุ่นที่4ใช้นําไปตรวจวัดพลวัตเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงระดับโมเลกุลอะตอมและอิเล็กตรอนของสาสารยา่านก่อนตัมที่ไม่เคยทํามาก่อนได้จากนั้นท่อประเนืเครื่องแหล่งกำเนิดแสงสิงโครตอนพลังงานสูงซึ่งเป็นรุ่นที่4ก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เส้นรอบวงของวงแหวนกักเก็บอิเล็กตรอนขนาด1,360.4เมตรเพื่อปล่อยแสงซินโครตอนไปยังสถานีทดลองในการใช้ประโยชน์ปัจจุบันมี14สถานีและจะเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง90สถานีโครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงนี้ทางจีนเปิดโอกาสให้นานาชาติรวมทั้งประเทศไทยเข้าไปร่วมใช้ประโยชน์ของแสงซิงโครตอนทันสมัยล่าสุดนี้ได้ด้วย เครื่องผลิตแสงซิงโครอตอนรุ่นที่4นี้นอกจากที่ประเทศจีนแล้วยังมีในประเทศอื่นเช่นสถาบันเดซี่เมืองฮัมบูร์กเยอรมนีสถาบันแห่งชาติอากอนเมืองเลมองสหรัฐอเมริกาสถาบันริเกนญ,ญี่ปุ่นสถาบันวิจยัยวิทยาศาสาตร์แห่งชาติเมืองเชยตันสหราชอาณาจาักรเป็นต้นสำหรับประเทศไทยนั้นมีเครื่องรุ่นที่2อทับสที่จังหวัดนครราชสีมาเปิดใช้งานตั้งแต่ปี2545จนถึงปัจจุบัน ขณะนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้สร้างเครื่องรุ่นที่4ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC จังหวัดระยองเพื่อรองรับการใช้งานในประเทศและภูมิภาคใกล้เคียงการพัฒนาแสงสิงโครตรอนไม่เพียงแต่สร้างองค์ความรู้ใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็น,นกลไกสําคัญในการขับเคลื่อนนวัตกรรมเกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบสนองต่อความต้องการของอุตสาหกรรมและสังคมยุคป,ปัจจุบันและการยกระดับขีดความสามารถทางวิจัยของประเทศและโลกในอนาคตทั้งอย่างเป็นรากฐานที่มั่นคงสําหรับการพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกมิติสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรากฐานสําคัญในการพัฒนาประเทศ เวลา15นาฬิกาสนาทีสเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบิน TG 615สเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมาหานครมีข้าราชการผู้แทนหน่วยงานนักศึกษาที่มาศึกษาและคนไทยที่พำนักนักกรุงปักกิง่งเฝ้าถูลละอองพระบาทส่งสเสด็จ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงอาคารพิเศษของท่าอากษานานาชาติกรุงปักกิ่งนายอูชวินที่ปรึกษากรมเอเชียกระทรวงการต่างประเทศสาธารณารับประชาชนจีนนายชัดชัยวิริยาเวชกุลเอกอัคราชทูตณ์กรุงปักกิ่งและภริยาผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารตลอดจนข้าราชการเจา,านเอกอัคราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เวลา21นาฬิกา15นาทีสเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารตำรวจพลรเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภาการชาติไทยผู้แทนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าถุนละอองพระบาทรับสเสด็จการเสด็จพระราชดำเนินสาธารณารัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่7ถึง13เมษายน2568 สมเด็จพระคณิธิีิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพบกับบุคคลสําคัญของจีนเป็นการเสริมสร้างมิตรภาพและกระชับความสัมพันธ์ไมตรีไทยจีนก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างกันในหลายด้านต่อไปได้ทอพระเนตรสถานที่ต่างๆของกรุงปักกิ่งอาทิด้านการศึกษาที่มหาวิทยาลัยครุศาปักกิ่งวิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลางและหอสมุดกรุงปักกิ่ง รัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับการศึกษาการพัฒนาคนเพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศที่มั่นคงด้านวัฒนธรรมที่วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีนและพิพิธภัณฑ์คลองใหญ่กรุงปักกิ่งเห็นอารยธรรมของจีนที่รุ่งเรืองและยาวนานผลักดันให้ชาติก้าวหน้าตระหนักถึงภูมิปัญญาและนวัตกรรมที่เกิดตั้งแต่อดีตเพราะมีรากฐานที่แข็งแกร่ง ด้านวิทยาศาสตร์ที่โครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงทำให้ทราบแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงของจีนเสริมความร่วมมือสองประเทศสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยและความร่วมมือโครงการเครือข่ายความร่วมมือผู้นำการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืนระหว่างจีนกับประเทศไทยของมูลนิธิชัยพัฒนาผู้นำเกษตร,รกรเรียนรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมและสามารถนำกลับมาพัฒนาชุมชนยกระดับภาคเกษตร,รกรรมไทย ทุกที่ที่เสด็จพระราชดำเนินมีประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศไทยรอบบ้านและเป็นประโยชน์กับประเทศอย่างยั่งยืนโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานองค์มนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปนในการบำเพ็ญพระราชกุศล100วันพระราชทานศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูล เวลา15นาฬิกา48นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ในายอัธนิติดิษฐาอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลา11วัดมกุฏกษัสตรยารามในการบำเพ็ญพระราชกุศล100วันพระราชทา,านศพหม่อมเจ้าอุทัยเที่ยงชยางกูลซึ่งสิ้นชีพตัดสายด้วยภาวะเลือดออกในทางเดิอนอาหารเมื่อวันที่5มกร,ราคม2568สิริชันษา94ปี มอมเจ้าอุทัยเทียนชยางกูลประสูติเมื่อวันที่1มิถุนายน2473ส่งเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมือนพงสาดีสอนมหิตประสูติแต่หม่อมแหวนสุรีชยังกูรณอยุธยาโดยทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามะเทวมหามงกุฎวิทยามหาราช ภายหลังทรงสําเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชนินีได้ส่งงานที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคมจนกระทั่งทรงเกษียณอายุราชการในปี2533หม่อมเจ้าอุท,ทัยเคียงชยางกูลทรงเป็นพระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าฝ่ายในที่มีชั้าสูงสุดและเป็นองค์สุดท้ายในสายมหามงกุฎราชสันตติวงศ์รัชกาลที่ส ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูราพามหากษัตริยาธิราชเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช2568 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกล้าโประหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมงศานุ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณพระสัตรพระเทพิดรในพระบรมหาราชวังเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลสงกรานตุศักราช2568 โดยมีประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูราพามหากษัตริยธิราชกันอย่างหนึ่งแน่นสำหรับวันพรุ่งนี้จะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูราพามหากษัตริยาธิราชตั้งแต่เวลา8นาฬิกาถึงเวลา12นาฬิกาขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพสุภาพบุรุษไม่อนุญาตให้สวมกางเกงยีนส่วนสุภาพสตรีต้องสวมกระโปรงเท่านั้น